อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง สิบ ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดผู้ติดตามเพจถึง ห้าแสน คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะมาแนะนำนะคะ จะเป็นในส่วนของทีมนะคะ ก็คือทีมที่ไม่มีตัวของอ่า Legendary นะคะ แล้วก็ Ancient เลยทุกคนนะคะ น่าจะเป็นทีมที่หลายๆคนเนี่ย เอาไปลองใช้ได้ดูนะคะสำหรับใครที่เอ้ยไม่มีนางฟ้าทะเล ไม่มีราชินีน้ำแข็งหรือแบบไม่มีตัวใดๆก็ตามนะคะ เดี๋ยวมาดูรูปแบบทีมกันก่อนดีกว่าเนาะว่าประมาณไหนนะคะ ให้ทุกคนได้ดูก่อน นี่ค่ะ หลักๆแล้วนะคะ ทีมนี้เนี่ยจะพยายามนะคะทำลายแท้งของเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้เนาะ นี่ค่ะ ฉลามนะคะ พยายามปาดตัวหน้าให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับคุณลุงซีรอนเนาะในการทำ damage ต่อนะคะ ทีมนี้นะคะ ตัวที่จะยืนอยู่เป็นตัวสุดท้ายนะคะ คือทีมของคุณลุงซีรอนค่ะ นะคะ ค่ะ ได้รับ buff เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้องแกะนะคะ หรือดอกพึ่งไฟของเราเนี่ยนะคะ จะพยายามฮิลได้เท่าที่แบบสามารถจะฮิลได้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณลุงซีรอนเนี่ยมีเลือดนะคะ ในหลอดค่อนข้างเยอะระดับหนึ่ง แล้วก็เราจะมีแว่นตานะคะของกิลเนาะ คอยฮิลเลือดขึ้นมานะคะ ไม่งั้นเนี่ยบางทีเราใช้สมบัติเอ่อทนทานไปแล้วเนี่ย แล้วมันยืนต่อไม่ได้เพราะเลือดไม่พอนะคะ ก็เลยจะต้องมีแว่นตาฮิลนะคะ คอยฮิลด้วย อันนี้นะคะ มันดีกว่าไม้เท้าคุณฟูยังไง ไม้เท้าคุณฟูนะคะ จะฮิลตัวเดียวที่เลือดน้อยที่สุดเนาะ ส่วนตัวของแว่นฮูกนะคะ อันนี้ก็จะฮิลหมดทั้งทีมเลยค่ะ แถมยังล้าง debuff ให้อีกด้วยนะ อ่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ skill ยังไงนะคะ ท็อปปิ้งเป็นแบบไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สมบัติที่เราจะใช้นะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เป็นสมบัติ เอ่อ ตำรานะ เพิ่มพลังนะคะ แล้วก็จะมีแว่นตาฮูกนะคะ ที่เราจะใช้ อ่า อันที่สามเนี่ย เซฟ อันนี้เราลอง test ให้ทุกคนดูก่อนว่ามัน work ไหมนะคะ อ่ะ ลองดูว่าทีมที่เราเจอเป็นทีมอะไรเนาะ พอเป็นทีมสองแท้งเนี่ย เซฟจะลองใช้เป็นสมบัติ summon ดูนะคะ เพราะว่า ตัวของ เอ แค เซฟ เนี่ยจะคือมันจะออก skill สามวิเนาะมันจะแปะนะคะในส่วนของ debuff ไปก่อน จากนั้นนะคะจะเป็นหน้าที่ของดอกไม้ไฟและพายฟักทองนะคะในการทำลายตัวแท้งหน้านะคะอ่าเราสังเกตดีๆว่าอีกทีมเนี่ยมีตัวอะไรนะคะ และถ้าเกิดเป็นซองแท้งเนี่ยลองใช้เป็นทีมนี้ดูนะคะ พอจะช่วยนะคะในการทำ damage ต่อไปได้ แต่ข้อเสียค่ะคือถ้าเกิดว่าเราโดนเก็บหมดทั้งทีมนะคะ แล้วไม่สามารถสู้ต่อได้เนาะเพราะว่าหนึ่งค่ะเราไม่มีสมบัตินะคะ ที่จะช่วย support ในส่วนของคุณลุงซินรอนให้เป็นอมตะนะคะทุกคน แต่ก็สามารถปรับใช้ได้นะคะ คือจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยต่อให้เราใช้ Epic ทั้งหมดเนาะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่สมบัติเนี่ยค่อนข้างหลายรอบเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ทีมไหนหรือเราประเมินแล้วว่า เอ้ยทีมเราเนี่ย เออศักยภาพประมาณนี้ดีไหม หรือใช้สมบัตินี้ดีหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเซฟจะมา test นะคะ โดยการใช้สมบัตินะคะ ทนทานเนาะ แล้วก็ใช้เป็นแว่นฮูกให้ดูนะคะอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนเนี่ยจะเลือกเลยว่าอยากใช้เป็นสมบัติ summon นะคะ หรือสมบัติทนทานเพื่อ buff นะให้กับตัวของคุณลุงซิลอนในการทำ damage สุดท้ายนะคะ แต่มันจะมีข้อยากคือเราต้องตีสองแทงให้ได้โดยยังไงก็ได้ค่ะ ตีสองแทงให้ได้เหลือเลือดน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้หรือใช้สมบัติตายเกิดให้หมดไปก่อนเนาะคุณลุงซิลอนจะจะได้ไปตีเนี่ย ไปทะลุทะลวงนะคะ ได้ไม่ลำบากค่ะ เห็นไหมคะ ทีมนี้นะถือว่าช่วยกันค่อนข้างดีมาก อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวแทงอาจจะยังไม่หนามากพอนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถตีไปได้ นี่ค่ะ อีกข้อระวังอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาเจอเพียวเวลาเนี่ย ก็คือนางจะมีโล่พลังชีวิตใช่ไหมทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะเป็นอะไรที่เอ่อหงุดหงิดมากนะคะ เวลาใช้คุณลุงซิลอนเนาะ ก็คือบางทีเรากำลังจะตีเสร็จแล้ว อ้าวฮิวขึ้นมาอีกนะคะ โอ้โห แบบลำบากมากเลยทุกคน ก็ตรงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาเราเจอเนาะ แต้มจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะว่าถูกตีบ้างนะคะ หรือตีเขากลับแล้วคะแนนลดลงบ้างนะ อ่า อันนี้นะคะ เขาใช้เป็นสมบัติตายเกิดเนาะ ทางเรานะคะกำลังคิดอยู่ว่า เขามี เอ แค แล้วอะแต่ค่าพลังเขาน้อย เขาอาจจะใช้ตัวฮิวนะคะ สุดท้ายเป็นเพียวเวลา อาจจะเป็นเพียวเวลานะคะ ต้องรอดู ถูกต้องค่ะ เขาใช้เป็นเพียวเวลาจริงๆด้วยทุกคนนะคะ อันนี้ เอ แค ของเรานะคะ เนื่องจากว่าจะเอาให้ skill เนี่ยสามวินาที ก็เลยเป็นอะไรที่ตัวค่อนข้างบางมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำได้แค่แปะ skill นะคะ แปะ debuff ไปเท่านั้นค่ะในรอบแรก แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือเนาะของน้องฉลามแหละนะคะ อันนี้นะคะ พยายามตัดตัวแท้งให้ได้มากที่สุดนะคะ พายฟักทองช่วยด้วย เออ นี่ค่ะ เห็นไหมมันน่าหงุดหงิดตรงที่แบบมีโล่พลังชีวิตนั้นทุกคน อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อดีของแว่นฮุกตรงนี้ค่ะ ที่มันสามารถฮิลนะคะ ขึ้นมาได้ อ่ะค่ะเวลาเออคุณลุงเราใช้ ulti เมื่อกี้นะคะ จะทำให้สามารถตีได้แบบดีมากๆเลย อ่าค่ะนี่แล้วก็สามารถโซโล่นะคะต่อไปได้เลยทุกคนนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอทีมไหนด้วยนะ เพราะว่าเคยลองเอาเป็นทีมฉลามแล้วก็ทีม summon ใช่ไหมใช้เวลาเจอ เจอทีมแบบเมื่อกี้อะแล้วซึ่งบางทีมอะเขาใช้เป็นนางฟ้าทะเลแทนราชินีน้ำแข็งซึ่งก็เลยทำให้โดน stun แล้วก็ damage รู้สึกว่าแรง ก็เลยทำให้ยืนไม่ไหวนะคะเซฟก็เลยประยุกต์เนาะมาใช้เป็นทีมนี้แทนนะคะเพื่อหลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยไม่มี Ancient ไม่มีอ่า Legendary นะคะก็สามารถลองเอาทีมนี้ใช้ได้แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องมีสมบัติกิลด์ด้วยนะคะถึงจะแบบอำนวยความสะดวกเนาะให้กับคุณลูซิลอนหรือถ้าไม่มีจริงๆนะคะเอ่อใช้เป็นสมบัติอืม summon อย่างน้อยก็คือ buff ให้กับอีสองตัวท้ายนะคะเออจะได้แบบ ตุ้ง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 ไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันถ้าใช้สมบัติแต่เกิดเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะอีกทีนึงเนี่ยเอาเราตายแน่นอนทุกคน เพราะว่าจากที่ดูสมบัติเมื่อกี้นะคะ ให้เราสังเกตด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอทีมที่แบบ one hit kill เราแน่นอนเนี่ย ใช้สมบัติแต่เกิดมาช่วยก็ได้ค่ะ อุ๊ยเขาหลอกล่อเราปะเนี่ย อ่ะเขาเป็นสองแทงนะทุกคน นี่ค่ะ เราจะไม่มีการช่วยฮิวดักที่ใดๆก็ตามนะคะ เราจะมีแค่น้องแกะนะคะที่ช่วยฮิวเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เราแปะ debuff ไปได้ค่ะ อ่าฉลามเราได้โดดนะคะ อ่าฮิวประคองมาละหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ นางฟ้าทะเลหายไปแล้ว เรารู้สึกสบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วนะคะ โอเค ของเราก็ยังอยู่ค่ะ สามสามค่ะ สามสาม โอเค ฝั่งนู้นนะคะ อ่า โอเคค่ะ คุณลูซิลอนเข้าถึงตัว support แล้วนะคะ เรามีสิทธิชนะแน่นอน ค่ะ ก็หลักการคิดประมาณนี้เลยนะคะ เรารู้สึกว่า ทีม summon เอ่อพายฟักทองและน้องแกะของเรา damage มีนะคะ ยืนอึดแน่นอน ใช้เป็นสมบัติ summon นะคะ อ่า ถ้ารู้สึกว่า ทุกอย่างกลางๆหมดเลยเนาะ เราอยากให้คุณลูกซิลอนแบกนะคะ ให้ใช้เป็นแว่นฮูกนะคะ แล้วก็สมบัติ อ่า ตัวของอมตะนะคะ ที่ได้จากกิลนะคะ สมบัติกิลทั้งคู่เลย หรือถ้าเราเห็นว่า เอ้ย อีกฝั่งนึงนะคะ จะจงใจจะ one hit kill เราแน่นอนนะคะ ก็ใช้เป็นสมบัติตายเกิดไปนะคะ เพื่อให้แบบตัวที่เราตายแน่นอนหนึ่งตัวเนี่ย ได้ฟื้นขึ้นมา ทีมนี้นะคะ เขาจะใช้โกโก้เนาะ เพราะเขาจะไม่ stun นะคะ เขาจะ ป้องกันในเรื่องของ stun เนาะ ฉันไม่มั่นใจว่าตานี้ชนะหรือเปล่านะคะ แต่โกโก้เนี่ย หลายๆทีมที่เจอมานะคะ จะไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นเนาะ โกโก้ที่ถึกมากๆก็จะเป็นแบบ rank สูงไปเลยอะทุกคนที่แบบว่าเออฉันล้มไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ หนึ่งเราเจาะเข้าแน่นอนคือโกโก้ค่ะ ส่วนตัวของโฮลี่เบอร์รี่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เราจะเจาะเข้าไม่เข้านะคะ เออ มันก็ยากเหมือนกัน ส่วนคุณลุงซีรอนเนี่ย ต่อให้ท็อปปิ้งอึดมากแค่ไหนนะคะ เราสามารถเจาะเข้าได้แน่นอน ถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบทำศูนย์วิจัย เอ่อ คุกกี้แบบพลังป้องกันเต็ม max หรือพลังชีวิตเต็ม max อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเจาะเข้าได้แน่นอน เพราะว่าเซฟลองเทียบกับคุณลุงซีรอนเซฟเนาะ ของเซฟมันสองดาวนะคะ เอาท็อปปิ้งแน่นมากนะคะ แต่ศูนย์วิจัยที่เกี่ยวกับด้านพลังป้องกันเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ทำให้คุณลุงซีรอนของเซฟเนี่ยถูกเจาะเข้าได้ง่ายมากๆนะคะ อ่า ถ้าขนาดนี้ยังเจาะเข้าได้ง่ายเนาะ แสดงว่า คนที่แบบอึดจริงๆก็คือคุณลุงซีรอนสี่ดาว สามดาว สี่ดาวขึ้นไปนะคะ อีกเงื่อนไขที่สองก็คือเอ่อศูนย์วิจัยเขาเนี่ยแน่นด้วยนะคะ ในส่วนของพลังป้องกันนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเจาะเขาได้ เงื่อนไขมีแค่นี้เลยค่ะ เวลาเราเจอทีมของคุณลุงซีรอนนะคะ ใช้ทีม summon เนี่ยตีตีตีตัวหน้านะคะ ก็ไม่สามารถแบกได้แล้วทุกคน หรือถ้าใครนะคะจะเจอคุณลุงซีรอนใช่ไหม ใช้ทีมคุณลุงซีรอนไฟได้ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าทีมของเราเนี่ยแกร่งกว่าของเขานะคะ timing ดีกว่า จังหวะดีกว่าเนาะ ใช้ตีกับเขาได้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นทีมที่เราเคยเจอแล้วเนาะ ก็คือจะเป็นตัวของตัวฮิวเดี่ยวนะคะ แล้วก็ตัวของเอ่อเอแคกับนางฟ้าทะเลนะคะ เอแคนางฟ้าทะเลเนี่ยคนละ combo กันนะมันดีมากเลยนะ เพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวของโกโก้แล้วเกือบทุกทีมนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ stun เราได้เลย easy เลยนะคะ นี่ค่ะอ่าตัวแทงเขาไม่ได้อึดมากนะคะ โอ้ยแล้วเซฟเคยเจอบางทีมแบบว่าอึดอึดแบบอึดมาก อึดอึดมาจากไหนก่อน ท็อปปิ้ง max บะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีด้วยนะทุกคน คือแบบเฮ้ยเราเจาะเขาไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยหลายคนลองไปปรับใช้ดูได้เนาะ ท็อปปิ้งนะคะ อยู่ท้ายคลิปนะคะ อยากให้แบบพอเสร็จตัวอย่างแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาดูตรงท้ายคลิปเนาะแบบเออท็อปปิ้งประมาณไหนนะคะ ปรับให้มันใกล้เคียงนะคะอ่าหรือบางอย่างที่อาจจะ fix เช่นตัวของ เอ แค ที่เซฟ fix ให้มันออกสามวิเนี่ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ เปอร์นะคะเอ่อตัวของคุณไทม์รวม ไม่รวมโบนัสข้างล่าง เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใช้นาฬิกานะคะ ทำให้พอเราไม่ได้ใช้นาฬิกาเนี่ย ทำให้แบบ คุณไทม์มันแบบกินไปเยอะอะ เออ เราจะต้องใส่เข้าไปอีกเยอะมาก ซึ่งตรงเนี้ยตัวนี้มัน fix มากแล้วมันทำยากมากๆเลยนะคะ อ่ะถ้าเราเจอทีมคุณลุงซิลอนกันเองนะคะ เราสามารถเอาทีมนี้สู้ได้ไหมเนาะ มาลองดูกันค่ะ เนี่ยกำลังคิดว่าถ้าเกิดเจอทีมคุณลอง คุณลุงซิลอนเหมือนกันเนี่ย อาจจะใช้เป็นสมบัติ summon ไปเลย อาจจะ work กว่านะคะ เพราะว่า damage หลักเนี่ยอยู่ที่สองตัวเลย ตีอีคุณลุงซิลอนนะคะ ให้หายไปก่อน พอถ้าหายได้เนี่ย ก็คือทุกอย่างเราเกือบชนะแล้วอ่ะทุกคน เห็นไหมคะ ตัวที่แบกจริงๆเวลาเจอทีมคุณลงซีรอนเนี่ยก็คือตัวของน้องแกะกับน้องไผ่ฟักทองนะคะ น้องปุ้มปุ้ยนี่เองที่แบบตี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 ไม่ยั้งนะคะ อ่า ถ้าเกิดไม่ได้ใช้สมบัติ อ่าทนทานอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบเราคิดว่าเอ้ยชนะแน่นอนใช้ทีม summon นะคะ ใช้สมบัติ summon ไปเลยนะคะ ช่วยนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อน้องแกะน้องพายฟักทองแล้วน้องแกะนะคะ ก็คือจะแบบตีแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะอ่าลุงซีรอนอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบปลิวหายได้ไวมากนะคะ อ่าแต่อันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาใช้เป็นลุงอัลมอนด์ด้วยนะคะ เขาพยายามจบ damage เรา ซึ่งเขาจบไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเขาใช้เป็นตัว heal ขึ้นมานะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะปลิวได้เช่นกัน เช่นแบบถ้าเขาใช้ตัว ชูครีมอย่างเงี้ย สามตัวหลังเรานะคะ ปลิวไปแน่นอนทุกคน อ่ะ ลืมบอกทุกคนไปนะคะ ชูครีมใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ว่า จังหวะอาจจะไม่เป๊ะมากเท่าไหร่ ชูครีมเนี่ยเป็นตัวตัดแถวหลังสามตัวที่ดีมากๆนะคะ ใครที่คิดว่าเรากะจะเล่นทีมคุณลุงซิลอนแบบตุ้มเดียว ถ้าเกิดแบบมีนางฟ้าทะเลกับราชินีน้ำแข็งเนาะ เล่นแบบตุ้มเดียวนะคะ ใช้เอ่อชูครีมที่มีอัตราครีด้วยเนาะ เอ่อ แล้วก็มันจะตีนะคะ สามตัวหลัง สามตัวซับเนี่ยออกไปก่อนเนาะ ก็ทำให้เราตีแถวหน้าได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่มันจะมีข้อเสียก็คือคุณลุงซิลอนอีกฝั่งหนึ่งก็จะยืนได้นะคะ อยู่ตัวสุดท้าย แล้วเขาก็จะหวดเราแบบแบบเนี้ย เออ เราต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าทีมคุณลุงซิลอนเราเนี่ยยืนไหวด้วยเนาะ อันนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าต้องระวังมากๆเลย อ่ะ อันนี้นะคะคือข้อดีของการที่มีเราแว่นตานะคะ ที่เซฟว่า เอ้ย แว่นตาเนี่ยมันมีดียังไงนะคะ ก็คือคอยเติมเลือดนะคะ ตอนจังหวะสุดท้ายที่คุณลุงซิลอนเนี่ยกำลังโซโล่อยู่นะคะ เพราะเซฟเจอปัญหานี้บ่อยมากแบบ เอ้ย เรายืนมาจนถึงแบบตัวเกือบสุดท้ายแล้วอะอีกฝั่งนึงแบบเหลือสองตัวเองอะแบบตีสองทีก็ตายแล้ว แต่เรานะคะ เลือดไม่พอ สมบัติหมด หมดระยะเวลาก่อนนะคะ หนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสมบัติเซฟเลเวลน้อยเกินไปนะคะ สองก็คือถ้าคุณลงซิลอนอึดกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยอาจจะดีกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือขอวิเคราะห์แบบแต่ละตัวเลยเนาะทุกคน อ่า เราจะเจอทีมนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งแพ้ทางไหม มีแพ้ทางนะคะ เออ เดี๋ยวเซฟจะรวบรวมคลิปที่แพ้ทางมานะคะ คือบางทีอะเราแพ้ทางตรง ทีมอย่างหนึ่งนะคะ กับอีกอันหนึ่งคือเราแพ้ทางเรื่องท็อปปิ้งเขา ซึ่งเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าท็อปปิ้งเขาจะแน่นแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราสังเกตว่า เอ้ย คนนี้เขา rank อะไรด้วย อืม แต่ถ้าเราดูแล้ว เออ เราชนะทางแน่นอน เราไฟไปเลยค่ะ ต่อให้แรงสูงก็เอาเลย เริ่มเลย นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เหมือนน้องแกะเราจะยืนไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคค่ะ คอย stun ให้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้แว่นตาฮิวพอดีเลย แกะปิวแน่นอนค่ะ อ่า นะคะ ถึงขั้นตอนโซโล่แล้ว พยายามยื้อให้ได้นะคะ จังหวะที่แบบแว่นตากำลังจะ cooldown มาพอดี เจ็ดวิ โอเคค่ะ สมบัติใช้พอดี เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแว่นตาจะฮิวทันไหม เออค่ะได้ฮิวพอดี ทุกคน โอ้โห ลุ้นมากนะคะ ก็อย่างที่เซฟบอกไปเนาะว่าพยายามยื้อให้ได้นะคะ ให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็แว่นตาของเรานะคะ ที่มันแบบคอยฮิวแล้วก็ล้าง debuff เนี่ยมันจะมาพอดีนะคะ เออ อันนี้คือแบบชอบมากถูกใจมากนะคะ อืม อันนี้ค่ะ อันนี้คือ damage นะคะ ที่ทำได้เนาะของแต่ละตัวนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า เอ เค เนี่ยจะมีประโยชน์แค่ตอนแปะนะคะ debuff ไปตอนแรกแค่นั้นเองเนาะ ก็คือที่จริงใช้ตัวอื่นได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเซฟรู้สึกว่าการวางจังหวะ cooldown เนี่ย เซตเนี้ยโอเคสุดแล้ว แต่ว่าถ้าใครมีตัวอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเสนอมาได้เลย นี่ ไปค่ะ ต้องเอาตัวที่แบบ cooldown ไม่ไม่ไม่ขัดจังหวะอีอีสามหน่อข้างหลังอะทุกคน <laughs> อันนี้ใครอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาใช้ชูครีมมานะคะ เขาจะตัด damage ของเห็นไหมสามตัวหลังของเราได้นะคะ นี่เห็นไหมพายพระทองปลิวไปแล้ว น้องแกะของเซฟนะคะ โชคดีที่ว่านางอึดระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ตัวขอฉลามนะคะ ท็อปปิ้ง แล้วความเสียหายค่อนข้างเยอะ แล้วจังหวะเมื่อกี้นะคะ เราเราตีได้เนาะ แล้วก็โล่พลังชีวิตเด้งพอดีนะคะ ทำให้เราโดน damage ฝั่งนู้นเนี่ย โดนไม่ไม่หนักมากนะคะ ทำให้แบบไม่ไม่ถูกออกจากเกมไปเนาะ โชคดีนะคะ ของน้องสองสามตัวหลังมากๆเลย อะค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นทีมที่เซฟแพ้เนาะ ก็คือที่จริงมันก็แทบไม่ต่างกันเลยค่ะ สมบัติก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยท็อปปิ้งอึดกว่าเรานะคะ ซึ่งเซฟบางทีเซฟแนะนำไปหลายคนอาจจะแบบ เอ้ย ทำไมใช้ไม่ได้ รู้สึกแพ้ โดนตีแพ้ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็หนึ่งอยู่ที่ว่าเราจัดท็อปปิ้งยังไง จังหวะออก skill โอเคไหม สองนะคะ ท็อปปิ้งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอาจจะแบบเขาโหดระดับหนึ่งเลยเงี้ยค่ะ เราก็เลยแพ้เขา อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนสมบัติเลเวลไม่สูงนะคะ แต่ท็อปปิ้งเขาแน่นมาก อันนี้เราก็แพ้ได้เช่นกันนะคะ อ่า ตอนนี้สมบัติสิบสองกันเยอะมาก อิจฉามากเลยเซฟคือแบบสมบัติสิบ <laughs> มันมันสูงไม่ได้อะทุกคน อันนี้คือแบบว่าขออนุญาตแบบงอแงขั้นสุดนะคะ อ่ามาแล้วนี่ค่ะ เหมือนจะชนะเนาะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะว่าตัวแทงเขายังอยู่ ตัวแทงเขายังอยู่นะคะ อ่าแล้วอันนี้นะคะ เสียดายที่มันผิดแผนไปนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ผิดแผนเนาะคิดว่าอาจจะชนะได้นะคะ แต่ดูโฮลี่เขาค่อนข้างแกร่งมากเลย อันนี้นะคะผิดแผนตรงที่ว่าตัวที่อยู่รอดตัวสุดท้ายที่จริงควรจะเป็นคุณลุงซิลอนนะคะ แต่นี่คือเป็นน้องแกะแทน อ่า แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าลองสังเกตนะคะว่าสมาชิกทีมเราเนี่ย คุณลุงซิลอนท็อปปิ้งนะคะ เขาอึดพอไหม นะคะ ถ้าอึดไม่พอแล้วตัวอื่นเนี่ยมันอึดกว่า เช่น น้องแกะอึดกว่าฉลามอึดกว่าอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันไม่สามารถทำให้คุณลุงซิลอนเหลือจนถึงตัวสุดท้ายได้ อาจจะเป็นแกะอยู่ตัวสุดท้ายแทนนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างนึงด้วย นะเซฟใส่น้องแกะ cool time ผสมไปด้วยนะคะ ฉลามก็มีโจมตีเข้ามาผสมด้วยนะคะ จะไม่ทำจนอึดอึดกว่าคุณลุงซิลอนอ่ะ เออ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันมันเสี่ยงมากๆเลยที่แบบว่าจะไม่เหลือตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ อีกนิดเดียวเนาะ นะคะ เอ้ยนางฟ้าทะเลเขาจะปลิวแล้วทุกคน อ่า คุณลุงซิลอนเขาเกิดพอดีนะคะ อ่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่ผิดแผนก็คือคุณลุงซิลอนเราปลิวก่อนนะคะ อ่ะ เช่นถ้าเราเจอทีมประเภทแบบเนี้ย อันนี้คือผ่านลำบากเลย การผ่านทีมแบบนี้ได้นะคะ ใช้ทีมแบบเดียวกันเลยค่ะ เราชนะแน่นอน ถ้าเราท็อปปิ้งแบบดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่เรามักจะแพ้นะคะ อ่า นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะเวลาเจอทีมนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นท็อปปิ้งที่เซฟใช้นะคะ มาดูของคุณลุงซิลอนกันดีกว่าเนาะ ท็อปปิ้งนะคะลดความเสียหายอัดแน่นมากๆเลยทุกคนเกือบ max เลยนะคะ เซฟถึงได้บอกว่าเออถ้าเกิดใครจะใช้ทีมนี้เนี่ยท็อปปิ้งอาจจะลงทุนนิดนึงนะคะในการอัปเกรดและก็หาท็อปปิ้งที่อึดที่สุดนะคะให้คุณลุงซิลอนไป ถ้าใครจะลงแบบไอศึกแห่งผู้พิทักษ์อะไรเงี้ย ถ้าลอยลง arena ก่อนนะคะ พอลงเสร็จแบบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนท็อปปิ้งกันมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ เอแคนะคะ ตอนนี้เซฟทำสามท็อปปิ้งเลยนะคะ แต่ส่วนที่ใช้ในทีมนี้นะคะ ก็จะเป็นท็อปปิ้งของเซตที่สองนะคะ คือ cool time สาม ยี่สิบสามจุดสี่นะคะ ก็ได้แล้ว อันนี้ของเซฟมันเกินมานะคะ ยี่สิบสามจุดสี่ นะคะ จะทำให้เราเนี่ยออกสกิลที่สามวินาที โดยที่ไม่มีสมบัตินะคะ ในส่วนของนาฬิกา สิบสอง นะคะ นี่นะคะ ไม่รวมโบนัสข้างล่างนะคะ รวมโบนัสข้างล่างก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่ นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนของคุณฉลามเชียวเบตนะคะ ก็ cool time นะคะ อยู่ที่ เจ็ด เปอร์ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ เจ็ด เปอร์ขึ้นไปมันจะดีมากๆ จังหวะการสกิลอะไรของมันเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ลดความเสียหายเนาะ ขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ท็อปปิ้งเนี้ยจะทำยากมากๆเลยนะคะ พลังโจมตีก็จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ เพราะมันทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะคะ ไม่มีก็ได้ ถ้าเกิดใครรู้สึกทำลดความเสียหายยากจัง ใส่เป็นลดความเสียหายทั้งห้าเม็ดไปเลยก็ได้ค่ะทุกคน อันนี้เซฟไม่ซีเรียสนะคะ สามารถทำได้เลย เพราะเราพยายามเอาฉลามเนี่ยมาตัดเลือดมากกว่านะคะ เหมือนคุณลุงซีรอนก็เอ้ยลดความเสียหายหนักๆ เอแคนะคะ cool time แน่นๆนะคะ เพื่อได้แบบรีบแปะ debuff ไปก่อน น้องพายฟักทองนะคะ ก็ลดความเสียหายค่ะ เหมือนกันเลย รู้สึกเซตนี้เนี่ยจะใช้ลดความเสียหายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครที่มีท็อปปิ้งด้านลดความเสียหายเยอะๆเนี่ยอ่าได้ใส่แน่นอนในทีมนี้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่มีนะคะ ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่ให้ลดความเสียหายมันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคน อันนี้ก็ได้นะคะ เราโฟกัสในส่วนของออฟรองเนาะลดความเสียหายนะคะ อันนี้จะไม่ติดเลยนะคะ ส่วนน้องแกะนะคะ ลดความเสียหายมีค่ะ cool time มาด้วยเนาะ cool time สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกำลังดีเลยรู้สึกว่ามันออกโอเค แต่ถ้าให้โอเคกว่านี้เนี่ย สิบสอง จะดีมากๆ แต่ว่าของเซฟนะท็อปปิ้งไม่ถึงเนาะ ก็เลยทำแค่แบบ สิบเปอร์ไปก่อนนะคะ แล้วก็เน้นในส่วนของลดความเสียหายนะคะอืมแต่ไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปก็ได้ทุกคน เน้นที่คุณลุงซีรอนเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ลดความเสียหายนะคะ นอกนั้นก็ค่อยๆลองลงมาได้เลยค่ะ หวังว่าทีมนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะ ที่ไม่มีตัวของ Legendary นะคะ แล้วก็ Ancient นะ ทุกคนก็สามารถลองนำทีมนี้ไปใช้ได้ อาจจะต้องใช้คู่กับสมบัติกิลนิดนึงนะคะ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยคิดว่าทีม summon ฉันเจ๋งแน่นแน่นอนนะคะ ผสมกับทีมของคุณลุงซีรอนได้ แล้วใช้เป็นสมบัติ summon นะคะ แล้วก็ใช้เป็นแว่นตาฮูกนะคะ คอยฮิวประคองไปด้วยอีกหนึ่งนะคะ ก็สามารถคว้าชัยให้เราได้เลยนะคะ เป็นทีมที่ทำลายแท้งสองข้างหน้าด้วย แล้วก็ทำลายแท้งเอ่อที่เป็นคุณลุงซีรอนนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็หากมีพลาดประการใดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ สามารถนำเสนอได้เลยเนาะ เสนอแนะได้ว่า เอ้ย ใช้อันนี้ดีกว่าพี่ เฮ้ย ผมทีมใช้ทีมนี้ปังมากเลย อันนี้ก็แนะนำมาได้ เซฟจะไปลอง test ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย